สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้อากาศไม่ร้อนครับ คล้ายๆว่าฝนจะตกด้วยนะครับ พาเพื่อนๆมาอีกครั้งนะครับ วันนั้นถ่ายแบบรีบๆนะครับเพื่อนๆ สวนนี้เป็นสวนของพี่สาวนะครับ เป็นเกษตรผสมผสาน วันนั้น ผมใช้คำว่ารีบไปหน่อยนะครับ นี่ครับผักหวานป่าอายุประมาณสามปีนะครับ ประมาณสามปี ผมสูงร้อยเจ็ดสิบ ท่วมหัวผมแล้วนะครับ อันนี้จะไม่เด็ดยอดเอาไปทานเท่าไหร่ครับ มีเด็ดนิดๆหน่อยๆตรงที่แบบเราต้องการ ให้ปีหน้าเขา ต้นใหญ่ขึ้นครับ ถ้าเราเด็ดมากเขาก็ ต้นจะเล็ก มะม่วงปีนี้ดกนะครับ อย่างที่บอกอันนี้หน้า อะไรนะ น้ำดอกไม้ครับ สีทองครับ ถัดไปนั่นงาช้างแดงนะครับ ฝรั่งกิมจูต้องตัดแต่งกิ่งครับเขาแก่มากแล้วนะครับ ตรงนี้ชิดกันไปหน่อยครับ คงจะต้องเลือกกันว่า จะเอามะม่วงไว้หรือเอาฝรั่งไว้นะครับ นี่ครับ จะมีช่วงหนึ่งยุคที่ มะนาวใส่รองครับ ช่วงดังๆนะครับ แต่บางคนเขาก็เลิกทำแต่ แปลงนี้ยังเอาไว้ตลอดเขาออกดอกตลอดโทษครับ ออกลูกตลอดปีครับ ช่วงนี้ได้สี่บาทถึงห้าบาทครับ ถ้าขายส่งไม่ขาดสามบาทนะครับ นิดนึง เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ นี่ครับ ผักหวาน อันนี้สูงท่วมหัวน่าจะสองเมตรกว่าแล้วนะครับ สามเมตรกว่า โทษครับสองเมตรกว่า พี่เลี้ยงคือต้นแคนะครับ อันนี้ก็พี่เลี้ยงต้นแคนะครับ แล้วนี่ใต้ล่างนี้ก็ผักหวานป่าถึงจะยังไม่สูงก็คนละปีกันนะครับ คนละปีกัน อันนี้น่าจะ ปีเศษครับ ปีสองเขาจะเริ่มแตกทรงพุ่มเยอะนะครับเพื่อนๆ นี่ผักหวานบ้านนะครับ อันนี้เป็นมังคุด ไม่แน่ใจว่าเขาจะมีลูกให้เราหรือเปล่าครับ อันนี้น้ำดอกไม้สีม่วงครับ เวลาสุกแล้วจะเป็นสีม่วงลูกละโลกว่านะครับ ผักหวานป่าครับ อาร์ ทู อี ทู มหาชนกครับ อันนี้เป็นมะปรางที่ผมทำคลิปมา เมื่อ สักเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ อร่อยมากครับ อันนี้ต้นกระท้อนตัดแต่งกิ่งครับ เพราะว่ากระท้อน จะไม่ค่อยถูกปาก ผมไม่ผมเองผมก็ไม่ชอบทานครับ นี่ครับสามปีครับ พี่เลี้ยงเขาครับ ต้นแคครับ มีแคกับลำไยนะครับ ที่ว่าเขาชอบนะครับ เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งต้นแคครับ ละมุด วันนั้นผมลงคลิปแล้วต้นนี้หวานกรอบอร่อย มาตอนแล้วนะครับ ตอนได้หลายกิ่งอยู่ครับ ยังมีลูกประปรายครับ อันนี้อะไรเอ่ยนี่ครับมะม่วงน้ำดอกไม้สีม่วงในตอนไว้นะครับ อันนี้อะไรนะ ผมลืมชื่อครับ ลูกสาวผมชอบทานนะครับ เปรี้ยวนะครับ มะละกอถึงจะไม่งาม คือทำหลายอย่างบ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 างอย่างอาจจะไม่งามอย่างที่คิดนะครับ มะเขือทำสาวนะครับ เหมือนกับเราปลูกใหม่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆตัดทิ้งแล้วให้น้ำเขาเขาก็จะโตแบบนี้ปกตินะครับ วันนี้วันที่เท่าไรเอ่ย วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เบาใต้กับ อันนี้ผมให้คำตอบไม่ได้ครับ แต่โคนก็อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้เบาใต้ แตะพื้นเลยนะครับ มะม่วงกิน กินดิบนะครับ นี่ครับผักไห่หวาน เริ่มไต่ค้างแล้วนะครับ พืชผักกินยอดนะครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ ผมว่าจะมาทำดินเหนียวกับดินทรายเพื่อนๆดู ว่าเขาเกิดแบบไหน อันไหนงามกว่ากัน แต่ผมคิดว่าแปลงนี้งามกว่าครับ เขาดินร่วนออกเหนียวเหนียวนิดนึงครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาเขาขึ้นค้างเยอะๆจะทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ถึงกับเอาไม้ค้ำกันนะครับ เด็ดไปทานบ้างแล้วนะครับ กิน กินดิบก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนหนึ่งเสร็จๆจะมาถ่ายให้ดูกันนะครับ มะม่วงสุกจะสวยมากเลยนะครับ อาร์ ทู อี ทู ครับ อาร์ ทู อี ทู ครับ เป็นพันธุ์จากออสเตรเลียนะครับ เพื่อนดูมะละกอต้นนี้นะครับ ถึงใบเขาจะไม่สวยครับ ดูลูกกันนะครับ พอได้เก็บขายตลอดนะครับ ขนุน มะนาวนะครับ ผมมาเส้นเดิมนะครับ เพื่อนๆเคยดูคลิปผมเกษตรผสมผสานเดี๋ยวจะว่าผมถ่ายอะไรอีกเหมือนเดิมเลยนี่ครับ อากาศไม่ร้อนผมเลยมาถ่ายมาถ่ายเพื่อนดูใหม่นะครับ อาร์ ทู อี ทู ส่วนพวกนี้ต้องรอให้เขาสุกดีหน่อยแล้วเพราะว่า ผมเข้ามาทานบ่อยแต่ผมยังจำไม่ได้หมดนะครับ อาจจะ บอกพันธุ์ผิดเดี๋ยวเวลาสุกลูกสุกเราจะมาถ่ายดูนะครับ วันก่อนเขาแย่ไข่มดแดงแถวนี้นะครับเพื่อนๆกระเพรานี่ถ้าเด็ดขายเรื่อยๆได้ขายตลอดปีนะครับแต่ตอนนี้ใบแก่แล้วผักไห่หวานนะครับ มีอยู่สองสามต้น จากปีที่แล้วลองทดสอบปลูกนะครับ พอเขาผ่านแรงมาเขาก็แตกเหมือนอ่า ตำลึงกันแล้วกันนะครับเป็นผักเลื้อยนะครับ อันนี้ลิ้นจี่ครับ ปีที่ผ่านมาให้ลูกดกมากนะครับปีนี้ร้อยเขาออกดอกนะครับ ออกดอกอยู่แต่เราไม่มีสูตรตายตัวเพราะว่าเราไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไปให้น้ำตอนที่เขากำลังจะออกดอกสุดท้ายหล่นหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่นะครับ นี่ครับมะเขือที่ทำสาวนะครับ พอให้น้ำเขาแล้วเขาก็ อืมผิดหูผิดตาเร็วนะครับ อันนี้วันจาก ตัดต้นเข้าวันที่ ตัดต้นเข้าวันที่ วันที่สามเอ็ดธันวานะครับกับวันที่หนึ่งนะครับ ปีใหม่ครับ วันนี้วันที่สองมีนาคมครับ เขาได้ขนาดนี้แล้วครับก็คือกี่วันเอ่ย ประมาณ หกสิบวันครับสามารถให้ลูกแล้วนะครับดีกว่าเราไปเอาต้นเล็กมาปลูกใหม่นะครับเพื่อนๆทำสาวนะครับ ลำไยอีดอปิงปองสีชมพู สามต้นนะครับ ตัวนี้ออกลูกน้อยนะครับ ส่วนตรงนี้ อะไรก็จะหลงเหลืออยู่ให้เห็นนะครับเดี๋ยวเวลาฝนตกนะครับเขาเรียกอะไรเอ่ย ผักปังเขาจะแตะอ๋อนี่ครับ แถวนี้นะครับ เราไม่ได้ให้น้ำครับเวลาเวลาฝนตกดูนี่ครับ เขาแตกขึ้นนะเนี่ยตรงนี้ใกล้น้ำครับ ใกล้น้ำ เขาแตกใหม่เลยนะครับเก็บได้ตลอดปีนะครับจนกว่าจะเจอภาวะแล้งนะครับเพื่อนๆผักปังนะครับ กำละสิบบาทนะครับ ดูมะม่วงครับ อีกนิดนะครับจะยาวสักหน่อยนะครับไม่ตัดต่อครับ มะพร้าวมะขามหวานครับ สองไร่นะครับพื้นที่สองไร่นะครับเพื่อนๆ ดูแล้วไม่รกนะครับ ตัดแต่งกิ่งเขาไม่ให้สูงมากนะครับ โอ้โหนี่ครับ มองทางเข้านะครับเพื่อนๆมะเขือยาว ถ้าเราให้น้ำเขาก็จะงามกว่านี้นะครับ นี่ครับมะละกอ ถึงจะไม่ดกแต่ให้ลูกตลอดปีนะครับ เก็บอันนี้ลูกเก็บอันนั้นลูกก็ได้ขายอยู่ดีครับ แล้วก็ นี่ครับ ผักหวานป่าตามสายน้ำหยดนะครับ อันนี้จะเป็นมะปรางอะไรประมาณนี้ครับมะปราง สายน้ำหยด ที่มีสายน้ำหยดคือ ผักหวานป่าครับนี่ไงผักปังเดี๋ยว นี่ครับเพื่อนๆผักปังเริ่มแตกแล้วนะครับ เก็บได้ทั้งปีนะครับ ตอนนี้ภาวะแล้งเอาแคร์เข้ามาทำพี่เลี้ยงนะครับ ประมาณปีสองก็จะแตก แตกใหญ่เร็วกว่านี้ครับอันนี้เงาะนะครับ ไม่รู้จะได้ผลแบบไหนแต่เราลองปลูกแล้วนะครับ เวียนหัวไหมครับ จะเป็นมะปรางกับอะไรเอ่ยผมลืมชื่อนะครับ ลืมชื่อครับ ผมจำได้ง่ายสุดคือ อาร์ ทู อี ทู นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับเกษตรผสมผสาน อันนี้ส้มนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ ส่วนหนึ่งออกดอกส่วนหนึ่งก็เป็นลูกครับ ถ้าเราให้น้ำก็ดีครับ ปุ๋ยก็นานๆครั้งนะครับเพื่อนๆผักปังครับผักปังอยู่ใต้ล่างนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ